หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมคุณภาพ ผมขอแนะนำ Richman shop การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามกว่า สามแสน คน เติม Roblox ด้วยบัตร Roblox Gift Card ได้ในราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at richman shop อย่าลืมแอดด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าเติมเงินสุดคุ้มให้เราไปเติมเองได้ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman shop เลยสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมพที่มีชื่อว่า clock in นะครับ หรือแปลสั้นๆว่าการเข้างานนะครับ การทำงานอะไรประมาณนั้นนะนะ description ของเกมนี้เขาเขียนเอาไว้ประมาณว่าคุณเข้าทำงานในร้านสะดวกซื้อที่ใหม่ คุณต้องทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จและกลับมาอย่างปลอดภัย จุดๆๆด้วยนะ มาแล้วทั้งสามคนนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะปวดหรือว่ามันจะกลัวกันแน่ <laughs> คือเกมเกมนี้มันเป็นเกมผีแต่เล่นได้สามคนคุณผู้ชมลองนึกสภาพนะครับเกมผีเวลาเล่นด้วยกันได้เยอะๆเนี่ยมันจะเป็นไง ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมต้องขอข้ามคลิปไปนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าผมไปเล่นกับคนอื่นมาประมาณเกือบชั่วโมงได้นะครับ คือมันไม่ยอมทำ quest กันบ้าง หลุดบ้างนะครับ แล้วก็ตายบ้างแบบเยอะแยะมากมายนะครับ ปัญหาผมก็เลยเปิดการ์ดเบิกตัวช่วยมานะ เอ่อเขาบอกให้เราไป check in เซนเขาบอกให้เราไปเข้างาน
ไงอะสแกนตรงไหน
ตามพี่มาตามพี่มา กด shift เพื่อวิ่งได้นะ แล้วมันจะมีหลอดพลังงานอยู่ขวาขวาล่างเห็นปะนี่มันสแกนตรงนี้ quest ต่อไปก็คือเขาให้เราไปเอาม็อบเนี่ยไปเอาแบบที่กวาดขยะมากวาดแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ขออ่านบอร์ดตรงนี้ก่อน
ไม่กว่า ได้หนูอ่านด้วย
บอร์ดนี้เขาบอกว่างานในที่ใหม่นี้เขาให้เงิน สามจุดหกห้า เหรียญต่อชั่วโมงเลยนะ
หืมเยอะมาก
sorry อันนี้บอสบอกว่าเขาหากุญแจไม่เจอนะ manager บอก
พี่หนูเดินหน้าได้ไหมหนูกลัว
ได้ได้
มันมืด
<laughs> โอเค นี่เซนก็หาพวกเศษขยะแบบเนี้ย แล้วกดไม้กวาดถือไว้แล้วกด E นะ อ่ะ ข้างบนมันจะมีเปอร์เซ็นต์วงเล็บบอกเห็นปะว่าเราทำกันไป หกเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไปกวาดเลยในร้านอ่ะ เดี๋ยวพี่กวาดหลังร้านเอง
พี่หนูไม่อยากออกจากห่างจากพี่
<laughs> อย่างนี้มันก็แย่งกันกวาดเลย มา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 ตามพี่มานี่นี่เอ้ยตรงนี้ตรงนี้
เอ้ยหนูเจอแล้วหนูเจอแล้ว พี่ไปกวาดที่อื่นเลย
ทำไมเงียบอ่ะ
กำลังจดจ่ออยู่
คิ <laughs> ดว่าออกเกมหนีไปแล้ว
<laughs>
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ กองสุดท้าย โอเค quest ต่อไป
อุ๊ยพี่พี่ พี่พี่
เขาบอกว่าให้เราเก็บเงินเซน
มันบอกว่าให้เก็บเงิน
ใช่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  นี่เครื่องเก็บเงิน เก็บคนละเครื่อง คือเราเป็นพนักงานใหม่ที่นี่ manager เรามันไว้ใจให้เราเก็บเงินแล้วเหรอวะ
นั่นน่ะดิเฮ้ยทำไมหน้าจอมันแคบจัง
เขาให้เราไป restock ของ ไปเอาของมาเติมไป
โอเคที่ไหนอะ
หลังร้านหลังร้าน ไม้กวาดเก็บไปได้เลย ถือของไว้นะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีไฮไลท์อะให้เราไปเติม ว่าต้องไปเติมชั้นไหน
อ๋อนี่ไง
ใช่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 ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยเซนจนกว่าจะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ
ใช่ คือตอนที่พี่ไปเล่นกับคนอื่นเนี่ย
วิ่ง
มันแบบ คือมันไม่ทำ quest อันนี้กันเลยเว้ย มันเดินเล่นอะแล้ว
เอ้า
quest ก็เลยค้างอยู่อย่างเงี้ยไม่เสร็จสักที
นี่หนูจะมาช่วยพี่ทำ quest ให้สำเร็จพี่หนูหาชั้นวางไม่ได้อ่ะอุ้ยหนูเห็นพี่แล้วหนูตกใจตลอดเลยว่ะ
<laughs> คือคือจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยมันเป็นพนักงานหรือมันเป็นโจรวะ <laughs> ดูดูรูปร่างหน้าตาแล้วดูสะพายกระเป๋ากันมาดิที่พี่ไปเล่นกับคนอื่นเนี่ยสรุปแล้วพี่ก็ยังไม่รู้นะว่าเราเจอผีหรือว่าเราเจอตัวอะไรกันแน่เพราะว่ามันยังไม่ถึงตรงนั้นเลยแล้วมันก็ออกกันหมดเลย
จริงเหรอปล่อยให้พี่ทำคนเดียวเหรอแล้วพี่ก็จะโดนถูกตายใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
แต่หนูกดออกละ
เอ้ย
อุ้ยพี่พี่พี่มืดอะ
Recharge power
ดีไซน์ ที่ไหนอะ
เซนอยู่นี่ข้างหลังเซน
อุ้ยพี่ก็ผีอีกแล้วอะ
คือเซนเห็นมุมล่างซ้ายป่ะที่เป็นรูปลูกตา
อ่าใช่เห็น
คือตอนที่พี่เล่นกับคนอื่นเนี่ยมันมันมันจะมีเหมือนพลังงานอะไรบางอย่างแบบฟอดแฟตฟอดแฟตมาคือเซนอะต้องวิ่งหนีออกจากตรงนั้นเลยถ้าเกิดมันมีรูปลูกตาเริ่มขึ้นอะ
แล้วแล้วไปไหนเนี่ย
ไป regenerator มันเริ่มฟอดแฟตว่ะอย่าเลย เซนเซนพูดอะไรหน่อยดิ
หนูกลัว
รีรีเครื่องปั่นไฟแป๊บนึงอย่านะ อย่ามาตอนนี้นะ
หนูคือยืน หนูยืนซ้อนกับพี่แล้ว
เฮ้ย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 เซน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 ถอย
หนูวิ่งอะดิหนูวิ่งอะดิ
เอาของเซนรูปลูกตาไม่ขึ้นเหรอมานี่เซน
ขึ้นขึ้น
เซนวิ่งไกลเกิน
มันมันขึ้นเป็นสีขาวๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดมันเต็มดวงคือมันแบบเข้าใกล้เราแล้วมันจะฆ่าเราเว้ย
เออ
ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนั้นมันคือตัวอะไรอะ
พี่ยืนแอบแอบไว้นะ
โอเคโอเคพี่กำลังรีอยู่
หนูก็ช่วยอยู่
ไม่ไม่มันช่วยกันไม่ได้
อ้าวแต่หนูก็กดอยู่นะ
เฮ้ยรีแล้วเอ้ยกลับร้านกลับร้านกลับร้านมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเพื่อน
โอเค
เขาบอกว่า generator มันพังแล้วอ่ะให้เรา restock ต่อเลยทั้งที่มันมืดๆอย่างเงี้ยแหละเซนพี่ว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะมันเข้ามาในร้านแล้วเซนระวังนะเซนดูไอ้ตรงฟอดแฟตฟอดแฟตตรงลูกกระตายดีนะ
ได้ได้ได้
เฮ้ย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 มันอยู่นี่
หนูวิ่งติดกำแพงเลยกลัวจับ
เมื่อกี้ที่มันต่อยเซนมันเป็นคนใส่ hood ปะ
ใช่
มันมันมันเป็นเหมือนตอนพี่โดนอ่ะพี่ต้องทำคนเดียวเนี่ยเซนทิ้งพี่ไปแล้วเนี่ย
<laughs>
หกสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหเพิ่งจะหกสิบเองเหรอ
A few minutes later.
กล่องสุดท้ายกล่องสุดท้ายอย่าเพิ่งเข้ามาตอนนี้นะ เออเสร็จ เข้าหลังร้านก่อน มันให้พี่เอาขยะไปทิ้งเซนเซนหน้าทิ้งพี่อ่ะ
ก็หนูตกใจแล้วหนูทำอะไรไม่ถูกหนูก็เดินชนกำแพงเลยอ่ะ
ขยะอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
อ๋ออยู่นี่
นี่ไง พี่ไม่เคยผ่านเลยเหรอเมื่อกี้อะ
ใช่ไม่เคยเลยคือเล่นกับคนอื่นอ่ะมันเล่นยากมากเลยอ่ะขนาดเล่นกับเซนเซนยังตายเร็วเลย
<laughs>
มันคงไม่มาฆ่าพี่หมกกองขยะเรามั้งเพราะว่ามันป้วนเปี้ยนอยู่ในร้านเรา
เมื่อกี้มันยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยแล้วมันก็เข้ามาในร้านนะพี่
แสดงว่า generator นี่มันทำให้พังแน่เลยไอ้เครื่องปั่นไฟเราเนี่ย
ขนาดจะโดนปล้นพี่ยังยืนทำงานอยู่เลยเนี่ย
ถึงบอกไงว่าทำไมตัวเรามันรักงานขนาดนี้วะเป็นพี่พี่วิ่งตั้งแต่เครื่องปั่นไฟมันระเบิดแล้วนะ
เออ จริง
อันสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมครับเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง มันมาจริงด้วยอันสุดท้าย ซ้ายขวา ไม่มีใช่ไหม มีทิ้งแล้วนะ โอเคเสร็จเสร็จเสร็จวิ่งเข้าร้านก่อนละกู
<laughs>
อะไรอ่ะเขาบอกให้อะไรอ่ะเช็คเครื่องดื่มแล้วก็มาป้อนเข้าคอมพิวเตอร์โอ้โหแล้วคือเช็คไฟดับแบบเนี้ย
One hour later.
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้กว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้แล้วกว่าเซนจะมีชีวิตรอด
เฮ้ยหนูโหดขึ้นแล้ว
คือแบบกว่าจะมาถึง quest ตรงนี้นะครับเราตายกันไปประมาณ สามสี่ รอบได้ครับคุณผู้ชมจนทำให้เรานั้นจุกไอตัวบ้านั่นเป็นนะนะคือมันคือคนนี่แหละนะครับมันเป็นโจรนะครับไอ้บ้านั่นน่ะทีนี้เราต้องเจอมันอีกรอบแล้วเราต้องเช็คไปด้วยแล้วก็หนีไปด้วยเหมือนเดิมเซน
โอเค
เหมือนตอนเติมของเลย ไปหาตู้ที่มีเครื่องดื่มแล้วกด
เช็คเครื่องดื่ม
E เซน ห้า โอเคห้าเราต้องนับไปด้วยนะห้าแล้วก็แป๊บนึงแป๊บนึงห้าแล้วก็สามเป็นแปดตอนนี้เรามากับเพื่อนอีกคนหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยตายไปแล้วน่าเสียดายมากเลยคือเขาเก่งมากเลยนะครับโอเคแต่คือเขาพลาดได้ไงก็ไม่รู้อะของพี่ห้ากับสามแล้วก็สาม เป็นสิบเอ็ด
ห้องหนูหกกับเจ็ด
แล้วคือบรรยากาศมันแบบ น่ากลัวจัด
เฮ้ยตู้นี้เอามายัง
ยัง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  เฮ้ยเฮ้ย
สิบเอ็ด
มันมามันมา
สิบเอ็ด
ฮะสิบเอ็ดเลยเหรอ
เออสามสาม
ลอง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  เมื่อกี้สี่สิบสองบวกไปอีกสิบเอ็ดเป็นเท่าไหร่ห้าสิบสาม
เออห้าสิบสาม
อุ้ยได้แล้วเซน วู้
โหดไหมล่ะ
โหดจัด clean the window ต่อไปทำความสะอาดหน้าต่างเซน เฮ้ยเมื่อไหร่ quest มันจะจบวะเนี่ยเราต้องไปหน้าร้านนี่ใช่ปะเพราะว่ากระจกมันมีแค่หน้าร้านอะเซน
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยหนูรอให้อยู่พี่อยู่ไหน
พี่กำลังทำความสะอาดหน้าต่างเซน
พี่หนูรออยู่หลังร้าน
โอเคโอเค เรียบร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วนะ
มันต้องมีทั้งหมดสี่บานนะเซนห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ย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 
เซนรอไว้จูไว้อย่าตายนะเซน
โอเคหนูจุกอยู่จุกข้างล่าง
เจ็ดสิบห้า มาสุดท้ายแล้วเซนมาสุดท้ายแล้ว
พี่หนูไม่เห็นมันแล้ว หนูไม่เห็นมัน
โอเคเรียบร้อย
เย้เป็นไงใส่จู
ผ่านยังเขาให้เราไปที่ bus stop เซนรถบัสมารับเราออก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 มาหน้าร้านเร็ว โอเคนี่นี่รถบัสอยู่นี่เฮ้ยเซนเร็ว เฮ้ย
โอ โอเค
เออ
โอ
โอ้กว่าจะผ่านสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วคุณผู้ชมคนไหนที่อยากเล่นนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้
้
description เลยนะครับสำหรับ map ที่มีชื่อว่า clock in นะสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามรับชมกันด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ